ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การใช้งาน Filezilla สำหรับ FTP บน surin สาม dot net ก่อนอื่นเลยเปิดโปรแกรม Filezilla ขึ้นมาก่อน ในโปรแกรม Filezilla นั้นก็จะมีที่ให้ใส่ host นะฮะ ในที่นี้ใส่ school dot surin สาม dot net ขึ้นต้นด้วย school แสดงว่าเป็นเครื่องตัวใหม่นะครับ เราได้แยก ระหว่างเครื่อง School กับเครื่อง World Wide Web ไว้ต่างหาก นะเครื่อง World Wide Web นั้นจะใช้ในการบริการข้อมูลเว็บไซต์หลักของ สำนักงานเขตเองนะส่วน School นั้นจะใช้ในการบริการสำหรับเว็บไซต์ของโรงเรียน เพราะฉะนั้นจะแยกกันโดยเด็ดขาด Username ใส่ Username ที่ได้ลงทะเบียนไว้ ในที่นี้ผมใส่ staff นะ Password นั้นก็เช่นเดียวกันก็คือใส่ Password ที่ได้ลงทะเบียนไว้ พอร์ตไม่ต้องใส่ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็กด Enter ถ้าใส่รหัสผ่านถูกต้อง จะเห็น ด้านซ้ายกับด้านขวานะฮะ ซึ่งด้านซ้ายกับด้านขวานั้น หรือหน้าจอโปรแกรมต่างๆ อาจจะไม่เหมือนกัน ในส่วนของ Remote Site จะขึ้นต้นด้วย slash นะซึ่งเป็น root ของแต่ละ สมาชิก เราสามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไข ไฟล์ต่างๆบนเว็บไซต์ หรือการอัปโหลดไฟล์จาก เครื่อง เข้าสู่เว็บไซต์ได้ นี่คือการ FTP ในเบื้องต้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ